อุ้ย
จาก The Attraction
Attraction ครับสวัสดีครับ
อยากพูดคุยเรื่องเกมว่าเห็นคอนเสิร์ตนี้ปกติเล่นดนตรี
ครับ ปกติเล่นเกมครับ
ปกติดนตรีเล่น
ปกติไม่ได้เล่นดนตรี
เกมอะไรปกติพี่เล่นเกม
เป็นคำถามที่ยากนะ เพราะว่าเล่นทุกเกม อันนี้บอกตรง
เล่นตั้งแต่ Elden Ring ยันชินจังอะ
ใช่ เล่นตั้งแต่ Elden Ring ยังชินจัง
เกมไหนที่เล่นเก่งที่สุดอะ
เก่งทุกเกม เฮ้ยเป็นไงขี้โมปะขี้โมชิบหายเลยวะ
จุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบรู้สึกชอบเกมเล่นเกม
คือของผมเนี่ยต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยบ้านผมจะอยู่กันแบบหลาย ๆ ครอบครัว ทีเนี้ยเขาก็จะซื้อเครื่องเกมหนึ่งเครื่องเกมเอามาวางไว้เป็นกองกลางอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ทุกคนก็จะมาเล่น ผมอะก็เลยแบบว่าผูกพันกับเกมตั้งแต่แบบสมัย Super Famicom ตั้งแต่อะไรงานละพออัปเดตใหม่เขาก็จะเหมือนกับเป็นกองกลางเขารวมเงินซื้อมา
เออใช่
เราก็จะมาเล่นซื้อใหม่แล้วก็มาเล่นอะไรเงี้ยฮะมันก็เลยแบบสืบเนื่องกันมา เราก็เลยกลายเป็นว่าเราก็อันนี้เกมนี้เราก็เคยเล่นพอมาคุยกับเพื่อนเคยเล่นเคยเล่นเคยเล่นเอ้ากูเคยเล่นหมดแล้วนี่
ผมเริ่มจากการ hack เกมก่อนครับ
โอ้ย
คือผม
ตีน ไอเด็กเวน
อ๋อไม่
เป็นสายนี่เล่นอะไรเซิร์ฟจุติเหรอ
เออถ้า Ragnarok ก็คือ
เซิร์ฟจุติเหรอ
TrueMoney 99 บาท ใช่ เพื่อที่จะจุติไปเลเวล1ใหม่แต่ stat เท่าเดิม
ไอ้ที่เล่นเซิร์ฟเถื่อนในสัตว์
แต่ว่าถ้าไม่ใช่ Rag ก็จะเป็นพวกเกมกีฬาอะไรพวกเนี้ยครับเราเล่นในคอมอ่ะมันทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย ทุกอย่างมันคือตัวเลข แล้วการที่เราเข้าไปถึง database ของมันได้อะสมมุติว่าเรามีเงินแค่100เดียวอะเราต้องหาเลขร้อยในเกมนั้นอะที่ซึ่งมันมีหลายล้านตัว ให้เจอว่าร้อยของเงินเนี่ยมันคือร้อยไหน เออเราก็ไปเปลี่ยนตัวเลขร้อยนั้นให้เป็นเลขล้านเงินในเกมเราก็จะมี 1 ล้าน
ไอ้เฮียนี่สาย hack เกมอีกแล้ว
สาย hack เข้าไปในโค้ด
โอ้โห
ใช่ มันทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ยเสน่ห์ของเกม
เสน่ห์เฮียอะไรนะ
เอ้า
มันไม่ใช่เสน่ห์
เอาไม่ใช่เหรอ
สมัยก่อนเนี่ยก็คือก่อนจะเข้า boss fight เนี่ยมันจะเป็น save เนาะเวลา save เนี่ยมันก็จะต้องเรียกได้ว่าเปลี่ยน phase จังหวะนั้นนะเขาก็หลอกเรา
คือวายมันจะแปลกๆ
ใช่คือเขาหลอก
นิ่งๆ
เขาหลอกเราว่า safe zone แต่จริงๆมันคือ checkpoint เพราะต่อไปอ่ะมันเป็น boss fight ใครเคยเล่น Rockman นะเนาะอันนี้แก่ละอันนี้พี่เขาเริ่มชิบหายแล้วไปไกลแล้วไอ้สิ่งเนี้ยมันเลยเป็น culture สืบเนื่องต่อมา
ต้องแต่ถ้าคุณใช้ Action Replay เมื่อไหร่ คุณก็จะมี
สายโกง
บะ
ไอ้เหี้ยกูว่าคลิปนี้แม่งเป็นชั่วโมง
มีเกมแนวไหนที่เราชอบเป็นพิเศษไหมของแต่ละคนเนี่ย
เป็น beat ครับเกม beat เกมแบบกดตามO2 Jam Audition DJ Mag Guitar Hero อะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็นเกม beat ผมชอบเล่น
ผมจะชอบ FPS
ชอบทุกเกมที่มี bug ครับ ใช่ครับ เพราะว่าสมมติว่าทะเลมันเอามองไปไกลๆใช่ป่ะ คุณก็อยากว่ายน้ำข้ามทะเลไป แล้วพบว่ามันมีเกาะอยู่ อะไรอะไรแบบนั้นนะถ้ามันมีแบบอะไรที่มัน bug ๆอะเราก็หาหาไป
ผม MOBA แล้วกันฮะ แบบ Dota เมื่อก่อนก็เป็น HoN ทุกวันนี้ก็เป็น ROV
ใช่
ฮะ
ถือว่าเป็นเกมที่เราเล่นร่วมกันในวงบ่อยสุดไหมครับ
ROV
ใช่ครับ ROV เพราะว่ามันเป็นตรงกลาง
แล้วมันทีม 5 พอดี
ใช่
ตำแหน่งอะไรบ้างแต่ละคน
อ่ะจริงๆ ทุกวันนี้เล่น mage แต่เมื่อก่อนไม่เล่น mage ทุกวันนี้มาเล่นกับวงเล่น mage ครับ
ผมเล่น roam ครับ
ครับ
แต่ทุกวันนี้มันเล่น carry
แต่ไม่ได้ carry
ถ้าเล่นกับวงเล่นแค่
เล่นวงเล่น carry อะ
ปกติผมเล่น roam แต่ว่าทุกวันนี้ผมเล่น roam ครับ เพราะว่าผมเล่นตำแหน่งอื่นไม่เป็น
เล่นป่าครับเล่นป่าฮะ
ครับผม
คิดว่าตำแหน่งเนี้ยมันแบบสะท้อนบุคลิกของคนเล่นไหมแบบ
โอ้โห สุดๆ ตำแหน่งนี้ตัวสะท้อนบุคลิกเลยนะครับ
อย่างเราเป็น mage มันสะท้อนอะไรในตัวเรา
จริงๆ ผมเล่น mage เพราะว่าคนที่เล่น mage ในวงอีกคนหนึ่งอ่ะมันเล่นไม่ดี
อันนี้ป่านี่ต้องเป็นคนที่แบบช่างสังเกต สมมุติว่าเราคือมันจะมีหน้าที่หลักของเราอยู่แล้วก็คือการที่เราแบบพยายามจะหาเงินให้ได้มากที่สุด เพื่อที่ให้ตัวเราเก่งที่สุดแต่ระหว่างนั้นคือเราต้องสังเกตด้วยว่าเพื่อนเราอยู่ตรงไหน สมมุติว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเราหาเงินอยู่ตรงเนี้ยเพื่อนเราอยู่ตรงไหนบ้างแล้วเพื่อนเรากำลังทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยฮะแล้วเราจะทำอะไรต่อไปคือมันจะเป็นแบบขั้นตอนเป็น process ของมันไปอะฮะ
ที่ผมเล่นผมรู้สึกว่ามันก็ตรงกับการที่ผมเป็นมือกลองด้วยก็คือ
ชอบต่อสู้ชอบ
อยู่เบื้องหลัง
อ่า
อยู่เบื้องหลัง
แลกเลือดแลกเลือด
แต่ว่าถ้าบูได้ก็บูไปเลยแลกไปเลยเป็นตัวแท้งมีอะไรรับจบ
อืม
นะแล้วก็คอยสังเกตว่าแบบเฮ้ยทีมมันต้อง move ไปทางไหนอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงๆผมก็ทำได้ไม่ค่อยเก่งหรอกครับ แต่ว่าก็พยายามจะเป็น roam ที่ดีอยู่นะครับ
ชอบเล่น roam เพราะว่ามันดูเป็นอิสระดีเหมือนแบบเราได้เจอกับทุกคนเหมือนอย่างเป็นป่าอย่างเงี้ยบางทีเราไม่เจอ offlane เลยไม่เจอ carry เลย
คุยกับต้นกล้วย
เออแต่เหมือนแบบเป็น roam มันได้แบบอุ๊ยเดินไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันอิสระดีอะไรเงี้ยครับผมครับผม
เห็นล่าสุดไปร้องเพลงกับพี่กาพี่กะเลน
ใช่ ก็อันนั้นเป็นงานของทางซูปนะครับซูปก็ให้ Three Man Down เนี่ยไป แสดงในวันเปิดตัวซูปด้วยนะครับ แล้วก็พอดีผมรู้จักกล้าน้องกล้า แล้วน้องกล้ายืนอยู่หน้าเวทีพอดี ผมก็เลยยื่นไมค์ให้น้องกล้าร้อง ใช่ครับ
เป็นไงบ้างเสียง
ก็หูแทบแตก หมายถึงว่า เขาร้องคือในหูผมอ่ะมันจะได้ยินไมค์ผมดังที่สุดเหมือนถ้าพี่ใส่หูฟังฟังไมค์เนี่ยนะ เลเวลที่ผมพูดอ่ะมันประมาณนี้ แต่ไอ้กล้ามันร้องอย่าลืมเซล หูแทบแตกแต่ว่าร้องไม่เพี้ยนนะ
ผมดูในโซเชียลแบบแฟนๆเขาชอบนะได้เห็นแบบพี่ก้าร้อง
ร้องตรง ใช่ ใช่
เขาบอกว่าร้องเพราะกว่าร้องกับพี่เอกตอนนั้น
original ใช่ใช่ใช่
ร้องเพราะกว่าตอน
คือร้องไม่เพี้ยน แต่แค่แบบเสียงเขาดังกว่าเสียงผม ผมเลยแบบ
เราต้องแบบทำหน้าเก็บอาการไหมแบบว่า
อุ้ยจังหวะนั้นผมรู้ว่ากล้องมันตัดไปอ่ะ ผมก็เลยถอดหูออกมา <laughs> ใช่ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อย่า